ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าเขาพระใหญ่จังหวัดภูเก็ตยังจะปิดไม่มีกำหนดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดินสไลด์แต่ว่าบรรยากาศท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตก็ยังคงคึกคักนะคะขณะที่สสภูเก็ตเร่งคลี่คลายคดีค่ะเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องก่อสร้างลานจอดรถแล้วก็ห้องน้ำบนยอดเขาซึ่งคดีไม่มีความคืบหน้าค่ะ แม้พุทธอุทยานบนยอดเขานาคเกิดหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อเขาพระใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตยังจะปิดไม่มีกำหนดหลังเกิดเหตุดินสไลด์เมื่อปีก่อนนะคะแต่ว่าบรรยากาศท่องเที่ยวโดยรอบยังคงคึกคักค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติขึ้นไปชมวิวเมืองกะตะกะรนแล้วก็อ่าวฉลองจากมุมสูงรวมถึงถ่ายภาพถ่ายรูปองค์พระใหญ่ภูเก็ตก็ถ่ายจากด้านข้างได้นะคะแม้ว่ายังจะเข้าไปไม่ถึงองค์พระนอกจากนี้ยังมีฝูงลิงออกมาเล่นแล้วก็ขออาหารจากนักท่องเที่ยวอย่างเป็นมิตรนะคะนายเฉลิมพงษ์แสงดีสสภูเก็ตเขต2พรรคประชาชนบอกว่าติดตามคดีนี้มาตั้งแต่เกิดเหตุแล้วก็เคยลงพื้นที่ช่วยค้นหาผู้เสียชีวิตด้วยตัวเองรวมไปถึงอภิปรายในสภาหลายครั้งแต่จนถึงวันนี้คดีกลับยังไม่มีความคืบหน้าไม่มีการดำเนินคดีหรือว่าเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบก่อสร้างบนยอดเขากรมทรัพยากรธรณีเคยสรุปชัดนะคะว่าดินสไลด์เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่โดยเฉพาะการก่อสร้างอาคารอย่างลานจอดรถแล้วก็ห้องน้ำซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเริ่มต้นของดินที่พังถล่มลงมาแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆนอกจากนี้ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ก็ยังต้องหาเงินไปวางประกันเพื่อยื่นฟ้องมูลนิธิที่เข้าไปก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยมีข้อกล่าวหาว่าบุกรุกพื้นที่ป่ากว่า5ไร่ขณะนี้สภาทนายความจังหวัดภูเก็ตก็ยังให้การช่วยเหลือด้านกฎหมายอยู่ค่ะ
ประกันวันนี้เราก็ต้องหาเงินมาวางประกันศาลนะครับเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายที่สูญเสียไปในบ้านเรือนรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่อยู่อาศัยนะครับวันนี้ก็ต้องอยากให้หน่วยงานภาครัฐนะครับเร่งนะครับรวมจนถึงผู้กำกับสภ.กะรนนะครับเร่งดำเนินคดีฝากไปถึงผู้การจังหวัดภูเก็ตรวมถึงท่านผู้ว่าราชการภูเก็ตครับว่าอย่าปล่อยให้คดีนี้เนิ่นนานนะครับก็หากเนิ่นนานนะครับก็คงต้องดำเนินคดีต่างๆในการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงทุกท่านด้วยครับ
นายเฉลิมพงษ์ยังบอกอีกนะคะว่าที่น่ากังวลก็คือมีกระแสข่าวว่าพระผู้ใหญ่ในจังหวัดพยายามผลักดันให้กรมศาสนาเดินเรื่องขอใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้เพื่อเปิดพุทธอุทยานอีกครั้งทั้งที่คดียังไม่คืบหน้าและผู้เสียหายก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาจึงเรียกร้องให้ปปง.ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของมูลนิธิที่เกี่ยวข้องเพื่อความโปร่งใสและไม่ให้นำศาสนาไปใช้แสวงหาผลประโยชน์พร้อมกันนี้ยังขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตตำรวจจังหวัดภูเก็ตและตำรวจสภ.กะรนเร่งรัดคดีและกำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกในอนาคตค่ะ